พี่น้องหลังจากที่ไปขุดปูงุ้มหอยเรียบร้อยแล้ว เออลูกชายข่อยก็มากี้เขากี้ กี้เขากี้ทาไข่
จีข้าวไข่ทาจี
กี้เขาก็เออเอาเป็นยังไงบ้างอ่ะครับเออ
ยอดชายรู้สึกว่ากินยากซะเหลือเกิน
ยอด ยอดชาย ยอดชายข้างข้าเลยมาจบยอดชายเลย
เอกวิรศักดิ์เป็นคนต้นคิดอะเป็นหยังคือบ่มาเอ่อจีเองอ่ะ
เออ
บ่เข้าใจเลย
เออ เอ้ย
เอออีหลีว่าคืออยากหัว
เออ
อะไรเขาไม่ดินให้
เขาเป็นพระเอก
อืม
นี่พี่
อืม
ไม่เป็นแสบใช่ปะ
บ่ต้องกินแล้วกินน้ำน้อย หูพอละ อยากเล่นเพลงนี้ บ่ต้องมาจมว่านมบ่มีบ่มี
โบย
กระโดดแล้วเออ
จะกินอยู่พี่น้องจะกินอยู่ เออพลิกไปพลิกมาพี่น้องคุยเลยเบบตกลงบริกวน
เสียดายให้
ที่ได้จ้ะจะกองเฮ็ดตกเนาะ เออมีข่าวอยู่สามก่อนพี่น้อง ก่อนที่สามบุระเพิ่นเฮ็ดตกเลยบ่ได้กินซ้ำเอาให้เจ้าที่กินซะ
อะไรนะ
เจ้าที่กินแบบบ่ท่าไข่เพิ่นฟ้าเพิ่นหิวหลาย
เนี่ยเกาะ อะไรนะ
นั่งแล้วครับผม เป็นลักพี่พูดมาแต่น้อยเดียวขึ้นมาได้เหรอ
ไปคืนเพิ่นได้ด้วยล่ะ
มา
กินยังจะเมาถึงสิบ่
โอ้ย เสียดายก่อนที่มันตกดิพี่น้อง เออมันมีอุตสาห์เพชรไปแปะ
ไม่ได้ขึ้นตะวันอะไร
เออ
เป็นแต่แสบ
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ตึงตะตึงตึง ตึงเขากี้โอ้ยทั้งฟอนทั้งกีเขาสะพ่อเขาตกดิน
เนาะ แป๊บนึงนะบอมโทรมา
จะจะ
ไปลองเพลงนี้ นักดนตรีมาบอกให้หนูแกะเพราะว่ามันอยากเล่น
เออ
แต่ว่าหนูไม่ร้องให้มัน
มันเห่า
มันห่าว หนูไม่ร้องให้เขา
อีหยังโอเค
ถ้ากินข้าวกี้พี่น้อง กี้ข้าวกี้กี้ข้าวกี้ให้กันกินเออ ฝากกี้ฝากกี้ พลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไป พ่วมสิ ขีบขึ้นมาตกเสร็จเลยกว่าสิหัวซักตายอีก
ยังไงล่ะเนาะ
จบเพลงไหนที
พ่วมจะได้กิน
ผมว่าหมอง
พลิกไปพลิกมาไข่กับมีสองหน่วยเหมือนสำนักงานมีไข่สองหน่วยให้แม่แตงเอามาให้พร้อม
ตาคือผีปอบนี่ใช่ไหม
ศาสนาเขาสิ
แก
ไปก็ต้องขอ
สุกแล้วสุกแล้ว
อันนี้แรง
ก็ที่เบปากใช่ฉันวะ
กี้แซ่บ
บ่นอนง่ายบ่สาว
แซ่บ
แต่ว่ากะแซ่บอยู่
เข้มปะ
แชมเปญบ่จักนิดบ่
เข้ม แซ่บแต่เข้ม
ไม่แต่พอดีกินกับข้าวนั่นแหละคือเขาห้อยเกียร์นี่ล่ะ
อ้าว กันวนได้นะ
น้องแพรว่าเข้ม
บ่เข้มอย่างใดทั้งเกียร์ทั้งซอส
คือเขาห้อยเกียร์ยังวะ
เออ เข้ม ของกินเจ้าของไก่คิมฮะ โอ้ยนายเด้ นายนาย ผมประกล้ากินแล้ว
ใคร น้องเนย น้องเนยคือใคร เมียบอกนะไม่ใช่
กินอีกแล้ว เมื่อกี้บอกเค็ม
ไม่มันอร่อย แต่ว่ามันเหมือนข้าวโฮยเกีย เอากระแซบอยู่แต่มันคือข้าวโฮยเกียซื่อๆที่พ่อสมัยแต่เล็กหน่อยแม่แม่ป้อนนะเสีย
เขาหวยเจีย เออ วันเด็กเราต้องกินแบบเด็กๆสมัยก่อน
ใช่ค่ะ
ดูไปก่อน โอเคค่ะ กิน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 